พูดถึงเรื่องของสมุนไพรกันบ้างนะคะ เราพูดถึงเรื่องของผักที่คนไม่ต้องการกันแล้วนะคะแต่ว่าสมุนไพรไทยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในแง่ของสมุนไพรดีๆ มีสรรพคุณมากมายค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรซึ่งสามารถจะช่วยสุภาพสตรีได้นะคะ
ผู้หญิงฟังแล้วน่าจะชอบนะครับ
<laughs> เป็นสมุนไพรที่ชื่อว่าหญ้าผมยุ่งหรือว่าผักกระชับค่ะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงมดลูก แก้อาการปวดประจำเดือน แก้โรคมาลาเรีย แล้วก็ไขข้ออักเสบด้วย ไปติดตามกันจากรายงานของคุณสิริธรพัฒน์ตระกูลชัยค่ะ
หญ้าผมยุ่งวัชพืชไทยพื้นบ้านอยู่คู่กับท้องนา ดูผิวเผินคล้ายต้นอ่อนทานตะวัน พบได้ในภาคเหนือ เรียกหญ้าผมยุ่งหรือขี้อ้น ภาคกลางเรียกหญ้ากระชับ พบมากในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ปัจจุบันขายกันกิโลกรัมละ 150 บาท ในตำรายาโบราณพื้นบ้าน มีสรรพคุณกระชับมดลูก บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ขับเหงื่อ ขับปัสสาวะ เหมาะสำหรับสาวรุ่นวัยเจริญพันธุ์ และยังช่วยเจริญอาหาร
รับประทานนะครับเป็นยาเย็นนะครับช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ในสำหรับทางสุภาพสตรีเนี่ยก็จะช่วยกระชับมดลูกแล้วก็ลดอาการปวดประจำเดือนนะครับ โบราณใช้มานานแล้วนะครับ
ลักษณะใบหยักเขียวมีลักษณะเล็กคล้ายซี่ฟันปลา ผิวใบจะบาง สากตรงช่วงท้องใบ มีลักษณะคล้ายผักพื้นบ้าน จึงนิยมนำมาปรุงอาหาร ทั้งยำ ทำสลัด แกงส้ม ใช้แทนผัก นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณทางยาที่พบ หากนำใบมาตำให้ละเอียด ยังช่วยลดอาการปวดบวมจากแมลงกัดต่อย ส่วนรากใช้ห้ามเลือดได้
เราก็พูดถึงจากตำราโบราณจากหมอพื้นบ้านโบราณน่าสนใจตัวนี้นั้นเราก็จะต้องไปศึกษาต่ออีกทีว่าในนี้มีน้ำมันอะไรมีสารสำคัญอะไรนะครับ
ทั้งนี้กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เตรียมนำหญ้าผมยุ่งไปศึกษาวิจัยเพื่อต่อยอดในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ หาสารสำคัญทางยา เพื่อต่อยอดให้เป็นสมุนไพรไทยที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่อยู่คู่ท้องนาอีกต่อไป สิริธร ภัตตกูลชัย สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ